ตั้งค่าข้อความอัตโนมัติ สแปมบอท และช่วยแปลภาษา การติดตั้งข้อความอัตโนมัติสำหรับแอดมินหรือผู้ดูแล OpenChat ทำได้ง่ายๆใน ห้า ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง แตะที่แชทเมนูมุมบนขวา ขั้นตอนที่ สอง เลือกบอท ขั้นตอนที่ สาม เลือกตอบข้อความอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ สี่ เลือกข้อความตั้งเวลาส่ง ขั้นตอนที่ ห้า กดเพิ่มเพื่อตั้งข้อความที่ต้องการ จากนั้นข้อความที่ตั้งเวลาส่งจะปรากฏตามเวลาที่ตั้งไว้ นอกจากนี้แอดมินสามารถติดตั้งสแปมบอทเพื่อช่วยลบข้อความที่ไม่เหมาะสมของสมาชิกได้ด้วย ขั้นตอนที่ หนึ่ง แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ สอง เลือกบอท ขั้นตอนที่ สาม เลือก Spam Filter ขั้นตอนที่ สี่ เลือกเพิ่มคำห้ามใช้ ขั้นตอนที่ ห้า กรอกข้อความที่ต้องการให้ระบบลบ ขั้นตอนที่ หก เลือกเสร็จสิ้น ส่วนการติดตั้งบอทช่วยแปลภาษาทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ สอง เลือกบอท ขั้นตอนที่ สาม เลือกแปล ขั้นตอนที่ สี่ เลือกภาษาที่ต้องการให้แปลเป็นภาษาที่ต้องการแปล ขั้นตอนที่ ห้า เลือกเพิ่ม